สวัสดีนะครับ วันนี้ อยู่กับเกม Minecraft นะ นี่ก็โอ้โห หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานนะเนี่ย ผ่านไปตั้งหลายวันไม่ได้อัดครับ เพราะว่า ไฟล์มันใหญ่จนขี้เกียจอัดเลย รอแป๊บหนึ่ง วันนี้มา Survival ครับ ก็ โอ้โห เจอเกาะนี้แล้วปิ๊งว่ะ เดี๋ยวอยู่เกาะนี้ก่อนละกัน คืนนี้อยู่เกาะนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มนะ เกมก็ยังไม่มาเลย ก็เกาะนี้คาดว่าน่าจะมีแม่มดเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตครับแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ ต่อมาก็นี่เลย ฟาร์ม ไกด์หรือกิลก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว โอเคครับ Survival ไหนๆก็เล่นคนเดียวแล้วปาให้มันหมดไปเลย นี่นะครับผมขออัญเชิญพูดก่อน นี่พูดประจำตัวผมเลยเลน่าครับ เป็นพูดที่ ขอบอกทำให้กระโดดสูงอย่าง ผิดคาด ในเกาะนี้ก็ คาดว่าแถวๆนี้น่าจะมีบ้านแม่มดนะฮะ แต่ทีนี้ว่าอ้าว รู้สึกว่ามันจะไกลสุดลูกหูลูกตายังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ตัดต้นไม้ก่อนละกัน โชคดีนะที่มีโบนัสเคส นะเพราะแร่ธาตุก็ไม่น่าจะมีมากนะ อ้าวนั่นนะครับ นี่แหละคู่หูภาคของผมมาแล้ว อ้าวนี่ครับ
สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งนะ ไม่อยู่ที่เกมเว้ย อ่ะอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
โอเคนะครับนี่เด็กชายเกมครับ นี่เป็นผู้ช่วยภาคนะ มาภาคด้วยกันครับ เนื่องจากว่า
เนื่องจากว่าคุณเล่นโหมดปกติเหรอ
ก็ปกติอะดิให้เล่นโหมดอะไรอะ โอเคนะครับ ตอนนี้ภาคก็ สบายแล้ว เอาชีวิตรอดก่อนให้ได้สักคืนเดียว
จะสู้ซอมบี้ไหวเหรอครับคุณ
โอ้ยผมไม่สู้ครับ ผมไม่สู้คนครับเกม ถือไม้ไว้
วิ่งหนีนะฮะ ไม่สู้ครับ วิ่งหนี
เวลาพี่จะพูดเอาไม้มาจ่อปากด้วย จะได้พูดเสียงชัดๆ โอเคนะครับ คืนนี้เดี๋ยว ผมกะว่าเนี่ย จะอัดให้ได้สัก3 นาที 4 นาทีก็ได้ โอเค ประมาณนั้น
เราจะเก็บมาทำอะไรล่ะครับเนี่ย
เอาเก็บมาทำมะเขือมั้ง เดี๋ยว นี่ครับ
อ๋อ
นี่เป็น โอ้โห ผมคิดว่านะเกม พี่คิดว่านะ เดี๋ยวมันจะต้องมี บ้านแม่มดมาสักหลังแหละ แต่ว่าทำไมมัน รู้สึกว่ามันเหมือนไม่แค่เกาะนี้วะ
ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะเวลาผมเล่นนี่ เจอมาบ้านแม่มดหลายครั้งมาก หลายครั้งหลายคราว
จริงๆนี่คุณเกมเคยผ่านประสบการณ์ครับ เจอเขาเรียกว่าตัวแล้ว spider jockey
คือ
ไอ skele คีแมงมุมไง
อ๋อ
ในภาษาอังกฤษเขาเรียกกันอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าถ้าเรียกผิดก็ขออภัยแล้วกัน เพราะว่า
ผมเคยเห็นโอ้โห
กี่ครั้งครับ
ฟัดกับมันตั้งหลายครั้งนะฮะ
กี่ครั้งครับแล้วทำไมผมเล่นมาตั้งนานเล่นก่อนคุณมาตั้งหลายปีแล้วทำไมผมไม่ได้ทำไมผมไม่เจอล่ะ
ครั้งเดียว ผมจะไปรู้ไหมครับ
สงสัยเป็นเพราะผมเกลียด dungeon มั้ง ไม่ชอบลง dungeon เขากลัวตาย รอแป๊บครับเดี๋ยว กลางคืนเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวรออัดคลิปนี้สักคืนหนึ่งก็แล้วค่อยจบคลิปแล้วก็ ไปคลิปหน้าแล้วกันโอเคก็แค่นี้แล้วก็อีกอย่างคราวที่แล้วที่ไม่ค่อยได้อัดนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่า เอ้ยโจโกโบ
เฮ้ยโจ โกโบอะครับ
โจโกโบ โจโกโบซึ อ้ว
โอ้ย
ตกอ่ะเจ็บจุงเบยอ๋อ
โอ้
โอ้ใต้นี้มี dungeon เหรอ
ลงไปเลย
ชอบ bug ตลอดเลยเนี่ยครับเลนี่พูดเป็นพูดเลน่านี่ชอบ bug มากๆเลยกันก็อุ้ยโจโกโบ ไห
โอ้โหโจโกโบอยู่ตรงน้ำนะฮะ
นขอดูทางหน่อยดิ ไฮ้มี sugar cane ด้วยไปขุดก่อน
อ้าวชูการ์เค
เอ้ยอะไรแดงๆวะเกมอ๋อนั่นมันเห็ดนั่นมันเห็ดพิษโอ้ยอะไรตกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ทีนี้แหละไม่ตกแล้ว
ชอบบั๊กจริงๆขอบอกจริง
โอ้มีวัวด้วย โอ้มี dungeon ด้วยนะครับ โอ้ร้องหาอะไรครับเนี่ย โอ้เราจะเอาเห็ดตีทำไมนะครับ
ตัวนี้ขอบอก จริงด้วยก็ผมไม่มีอาวุธนี่เกม
คุณก็เอาไม้สติ๊กแท่งตีสิครับ
ขออภัยครับนี่มันอืดๆหน่อยนะก็จะแหลกๆหน่อยว้าว้าฉันจะกินวัว I am จะกินวัว ฉันจะกินวัว
โอ้ตายแล้ว
โอเคครับโอเค ในตอนนี้เราก็มีอาหารกินแล้วเดี๋ยว
โอ
ฆ่าวัว้อีกสักตัวดีกว่า
ไก่ เอาไก่ด้วย ไก่มันอร่อยกว่าวัวนะ
อุ้ยอร่อยจริงป่ะ
เออ
ผมเคยกินแต่ไก่เคนตักกี้ โอ้
โอ้
ยถือว่าคุณชูก้าเคไปด้วยเลยละกัน
ชูการ์เค
อย่าจะ นี่โอ้ยมัดเทพอ้วเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่มันมัดเหรอครับเนี่ย
เห็นไหมครับ ใช้หมัดเทพเจ้าดาวเหนือฆ่าวัวทุย วู้
เฮ้ยเอาไก่อีกสัก3ตัว
เฮ้ยเอาวัวอีกตัวเดียวก็ถมแล้ว
ถมอะไรอะ
เอาหนังไปถมน้ำลายลมฟ้าล้นฟ้ามั้งถูก นี่
โอ้โหเสียงร้องเหมือนคุณพอมากเลยนะฮะ
โอ้ยท้าไฟ กับวัวเอ้ยโอ้โหด่าเรายอมไม่ได้น้องเนยไม่ยอม
โอ้ตายแล้ว ไม่ยอมไม่ต้องยอมสิครับ
โอเคตอนนี้ก็ได้เนื้อย่างพอกินพอใช้แล้วเอ๊ะ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
ยาวจริงๆ
โคตรซึ้งอ่ะ
ซึ้งเลยครับกำลังจะกระโดดตกเลย
นี่ไอ้คำย่อมาจาก PM แล้วเนี่ย โอ้โหแม่ง จริงๆครับเนี่ยโอ้โห ขอบอก เกือบตก
อ้าวแล้วคุณเจอโจโกโบะนี้ไม่ทำอะไรกับมันเลยเหรอครับ
เอาคุณจะให้ผมทำอะไรกับมันนะ
แล้วคุณจะหาโจโกโบะทำไมล่ะครับ
ไม่เอา ไปหาเฉยๆครับเพื่อความแน่ใจว่ามันจะไอ้ยะชัดชะ เจอแล้วเว้ย
โอ้ย
เห็ดโอ้จอมจอมจอมโอ้โห
โอ้ย ทำไมมันแหลกจังเลย โอ้คุณจะเอาเห็ดไปทำอะไรเนี่ย
โอ้ยก็นี่มันตอนอัดคลิปครับโอ้โหเกมเอ้ยนี่มันตอนอัดคลิป
แล้วจะเอาเห็ดไปทำอะไรครับ
ไม่ใช่เล่นไพ่เว้ย เอาเห็ดมาครับ เป็นซุปดิ
ซุป
เตรียมไปอ่ะ
มีซุปกินด้วยเหรอครับ
มีครับ รับรองมีแน่นอน
มีแน่นอนไม่ให้กินแน่ๆ
ที่นี่ขอบอกนี้มีเห็ดเยอะจริงๆนะครับ
แล้วขอบอกว่าไม่เจอหมู่บ้าน NPC สัก หมู่บ้านเลยนะ
โอ้ย NPC นี้จะเจอในพวกโล่งๆเท่านั้นครับที่นี่ไม่เจอครับเกม คุณคิดอะไรผิดไปหรือเปล่าเกม
ไม่น่าจะผิด
What's wrong โอเค ผมว่านี่
กระโดดเล่นออก
โอ้โหครับ หมู่บ้านป่าชายเลนเหรอวะ
ไม่มีหมู่บ้านนะ
น่าจะใช่อะนะหมู่บ้านป่าชายเลนอ้วจมน้ำ
โอ้ตกน้ำ ไม่จมฮะตก
อ๋อไม่จมครับแค่ตกครับ นี่โอเค ครับกล่องครับก่อนอะไรก็ยังไม่กับข้าวยังไม่ได้กินเลยอดอยาก
ไม่ต้องกินนั่นแหละ
ได้แล้ว ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
อันนี้ก็กล่องครับ
โอ้วางไม่ได้ ผมวางไม่ได้
เอ้าได้ sapling ด้วย
ดีใจด้วยนะครับ
คุณได้ sapling
โอ้ผมไม่ได้แต่คุณได้ต่างหาก
นี่ก็ เอาขวานก่อนเอาขวาน
ฝาน
มีขวานครับต่อมาเหรอ เฮ้ยไม่
ขอนเอ้ยไม้ที่ขุดก้อน
ขวานกับฝานกับที่ขุดนะครับ ได้สองอย่างนี้ก็พอใจแล้วได้ฝานกับที่ขุดแล้วก็ดาบเนี่ย เอ้ยยังไม่พอยังไม่พออีกอย่างเอาอย่างหนึ่ง ที่ขุดดินครับ
ทีนี้ก็ครบชุด แต่ยังไม่ครบเหลืออีกอย่างหนึ่ง
เอาไปให้เด็กชายเกมขุด
อ้าวแต่ว่า ผมว่าคุณยังไม่ได้ทำอันนี้เลยนะครับ
อะไรครับ
คืออะไรนะ
คิดไม่ออกก็ยังไม่ต้องพูดครับไม่มีใครห้ามฮะ
ยัง ไม่ทำอาวุธอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ
อะไรครับ
อะไรนะไอที่มัน
โอ้ยเสียงชักจะแปลว <coughs> เอาละครับนี่
เหมือนกับ
เหมือนกับอะไรวะ
ขวานนะครับ
อ๋อขวานเหมือนกับฝานนั่นเหรอ
เอาขวานผสมกับเจเวอลินนะครับ
ขวานเจเวอลินอ๋อ ทวนนะเหรอ
อืม
เอาละ ผมยังไม่อยากทำอ่ะผมมีดาบของผมแล้ว
โอ้แล้วคุณจะวิ่งตกดันเจียนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ dungeon คุณมี dungeon ของคุณผมมีเลน่าของผมก็พอใจเลยของผมก็พอแล้วครับ
เออ
ยะเฮ้เฮวโอเคครับ
คุณแห้วเหรอครับ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวกล่องครับเฮ้ยกล่องครับไปไหนวะ
เฮ้ย กองครับหายโอ้แย่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหกล่องครับกล่องครับหายอ่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วย
เอ้ยนั่นจำได้ว่าต้นนั้นนะ
ว้า ไม่ใช่โอ้ย
ยังอยู่ ไม่ใช่ได้ไงครับเกม
ไม่ใช่ต้นนี้แต่ต้น
ไม่เชื่อเซนส์ผมเหรอ
ไม่น่าจะเชื่อนะ
ไอ้ยาชัดชะเย็นละ
จา
โอ้โหต้องกลับ
กต้นนี้แหละ
เอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนแรกเลย
โอ้โหแล้วจะรอดยังไงล่ะครับเนี่ย ยังไม่มีเนื้อแกะสักอัน
ไม่เป็นไรครับเสกเอาก็ได้ครับ
อ้าวเกรียนจุงเบย
ผมไม่เกรียนครับผมแค่กล้าครับ
แค่เกรียนมากๆคุณเหลือที่ไว้ให้เตียงวางด้วยสิครับ
ผม นั่นแหละสิจริงๆ จริงๆจริงๆเดี๋ยว
โอ้โหเริ่มเย็นเลยครับ รี
เริ่มเย็นแล้วครับ
บเสกเลยครับ
เสกอะไรครับ
เสกขนแกะ
ไม่เสกขนแกะครับเสกทำไมให้วุ่นๆครับคุณเกมฮะ
เสกให้วุ่นครับ
เสกทำไม
เสกให้วุ่น
คุณมีมอนของคุณ ผมมีเตียงของผมก็พอแล้ว
เอ้า ถ้าเกิดคุณไม่มีมอสล่ะครับ
ไม่ใช่ จะ
อากอาก
ไม่ใช่โผล่มานี่สเกลใส่หัวผมนี่ซวยเลยนะเนี่ยจริงๆจริงๆ
เขาจะตกแล้ว ดีเลย
จริงๆครับเกม นี่ก็
คุณยังไม่ได้ทำกล่องเก็บของนะฮะ
โอ้งั้นก็
แล้วอย่างหนึ่ง
ผ่านมาคืนหนึ่งเดียวมันยังไม่ต้องพูดครับจบคลิปแล้วครับ